ดิวสำคัญที่น่าศึกษาพร้อมบทวิเคราะห์ในการซื้อโกดัง เซเว่น อีเลฟเว่น ท่านทราบไหมว่าเบื้องหลังการซื้อขายที่ดินที่เป็นที่ตั้งโกดัง เซเว่น อีเลฟเว่น ที่บางบัวทองอของบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนหรือเราเรียกกันว่า ดี ซี Distributor Center แปลงใหญ่ที่บางบัวทองที่เป็นแห่งแรกสำนักงานใหญ่เลยเนี่ยความสำเร็จเนี่ยได้เพราะอย่างไร แปลงนั้นน่ะใครเป็นผู้ดำเนินการให้ท่านทราบไหม เออก็จะเล่าความเป็นมาว่าเมื่อประมาณปี สองห้าสี่หนึ่ง ประมาณ ยี่สิบ ปีมาแล้ว ตอนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เขาก็จะต้องการกำลังขยายงานต้องการที่จะหา ดี ซี ศูนย์ Distributor Center นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ขนถ่ายสินค้ากระจายสินค้านะคะ สเปคของเขาเนี่ยก็ต้องหน้ากว้างไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร เพื่อที่รถใหญ่จะได้เข้าออกได้ รถเครน รถสิบล้อนะคะ รถใหญ่ๆนะคะ เข้าได้ มีรถคอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยนะคะ จะต้องติดถนนใหญ่หรือถ้าเป็นซอยใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพมากนัก แล้วต้องอยู่ในงบประมาณของที่ทางบริษัทตั้งไว้นะคะ แล้วก็จะต้องทำเป็นโกดังได้พื้นที่ที่ได้ราคาก็ต้องไม่แพงเกินไป ก็พอดีมีผู้ใหญ่ที่ ซี พี ติดต่อมา เพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์ว่าบริษัท Forbes มัลลิกาเนี่ยหาที่แปลงใหญ่ๆได้เก่งนะคะมีสต็อกเนี่ยมีที่แปลงใหญ่ๆเยอะ ตอนนั้นเราก็ตั้งบริษัทไม่นานนะคะ พอดีผู้ใหญ่ท่านเมตตานะคะ เพราะว่าเราพอรู้จักกับผู้ใหญ่มาก่อน เพราะเมื่อก่อนเราเคยอยู่ธนาคารมาก่อนนะคะ ติดต่อมาหลังจากนั้นน่ะเราก็รู้สเปค ต้องพอทราบสเปคนะคะ พื้นที่ควรจะเป็นพื้นที่สีม่วงก็ยิ่งดี ถ้าไม่ม่วงก็สีส้มก็ได้ หรือสีเหลืองก็ยังทำโกดังได้นะคะ ถนนต้องกว้างนะคะ แล้วก็อยู่ในทำเลที่สัญจรไปมาสะดวกนะคะ เราเสนอไปอยู่คัดไป สี่ห้า แปลงก็ไม่ถูกใจ ราคาแพงไปบ้าง พอจะถูกใจหน้ากว้างๆ ถูกใจหน่อยก็อ้าวทำโกดังไม่ได้นะคะ แพงเกินไปบ้าง ไม่ผ่านนะคะ ราคาที่ที่เปิดไปเนี่ยแพงกว่าราคาใกล้เคียงหรือว่าประเมินไม่ผ่าน ทำให้ไม่ผ่านอยู่พักหนึ่ง เราก็ตอนหลังก็เลยมาได้แปลงนี้ แปลงที่เป็นโกดังปัจจุบันนี้เป็นที่ ห้าสิบสี่ ไร่ หน้ากว้างเกือบ สองร้อย กว่าเมตร แล้วก็อยู่หัวมุมถนนสุพรรณบางบัวทองนะคะ แล้วก็ข้างๆก็มีซอยใหญ่ด้วยเข้าออกด้านข้างก็ได้นะคะ ก็เลยนำเสนอ แล้วก็พื้นที่ก็เป็นสีเหลืองทำโกดังได้ด้วย จึงมีการเจรจาต่อรองทำให้เงื่อนไขที่ดีนะคะ ได้เงื่อนไขวางชำระเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สี่ เดือนโอน ในราคาไร่ละนะติดถนนใหญ่ สมัยนั้นอ่ะห้าล้านประมาณห้าล้านแปลงนี้ห้าสิบกว่าไร่ก็เป็นเงินประมาณสองร้อยกว่าล้านนะคะแล้วก็มีการตกลงซื้อขายกันสำเร็จและมีการวางมัดจำซึ่งแล้วก็โอนกันต่อมานะคะก็ปัจจุบันนี้ก็เป็น ดี ซี แห่งแรกที่บางบัวทองเด่นเป็นสง่าจนถึงปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่าที่ดินนั้นน่ะสวยนะคะแล้วก็ถมแล้วนะคะผู้ใหญ่ชอบเลยตกลงซื้อขายเราก็เลยมาวิเคราะห์ว่าผลสำเร็จจากการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ได้เพราะอะไรข้อที่หนึ่งเป็นเพราะผู้ใหญ่ไว้วางใจเชื่อในฝีมือเพราะเคยดีลงานซื้อขายที่ดินในนามส่วนตัวให้กับท่านแล้วนะคะเขาเห็นความสามารถว่าเราซื่อตรงตรงไปตรงมาเคยขายแปลงร่มเกล้าให้ทีเดียวเก้าสิบเก้าโฉนดนะคะแปลงเล็กๆนะคะอ่าเป็นที่จัดสรรเก่าก็เหมามาก็ได้รับความไว้วางใจมาระดับหนึ่งนะคะข้อที่สองก็คือว่าเราอ่านโจทย์ออกว่าลูกค้าต้องการอะไร important point คือหาที่ทำ ดี ซี จุดขนถ่ายสินค้ากระจายสินค้าไปทั่วกรุงเทพและก็ต้องติดถนนใหญ่พื้นที่ต้องเป็นตั้งแต่สีเหลืองสีส้มนะคะหรือสีม่วงได้ยิ่งดีเราก็ตั้งหน้าตั้งตาหา อันที่สามก็เราต้องวิเคราะห์ที่ดินได้ว่าทรัพย์ที่จะตอบโจทย์ต้องเป็นลักษณะยังไงต้องหน้ากว้างติดถนนใหญ่ไม่ไกลตัวเมืองมากนักเดินทางสะดวกตอบโจทย์ลูกค้าได้ต้องมีรู้จักผังเมืองข้อสี่เราต้องดูว่าที่อันนี้อยู่ในผังเมืองสีอะไรเราดูผังเมืองเป็นผังเมืองสีส้มอย่างเงี้ยนะคะเราก็ถึงจะทำโกดังขนาดใหญ่ได้สีเขียวทำไม่ได้นะคะแถวนั้นสีเขียวเยอะมากเลยบางแปลงสีเขียวถูกๆก็ทำไม่ได้ข้อห้านะคะราคาก็ต้องเหมาะสมเหมาะสมเราต้องมีการประเมินราคาโดยที่ให้เปรียบเทียบใกล้เคียงในลักษณะของนายหน้าก็เปรียบเทียบราคาตลาดที่ใกล้เคียงนะคะในขนาดที่ดินก็พอๆกันไซส์พอกันเอาแปลงนี้ก็ไม่แพงนะคะแล้วก็ถมแล้วอีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนักธุรกิจก็ต้องมีการขอเครดิตธนาคารนะคะก็ต้องให้บริษัทประเมินของธนาคารบริษัทที่กลตรับรองโดยที่ธนาคารเขาก็จะให้ประเมินนะคะเรียกประเมินบริษัทที่ธนาคารเขาเชื่อถือนะคะประเมินออกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไม่แพงไปกว่าที่ราคาที่จะซื้อขายกันห้าข้อนี้นะคะเป็นเรื่องใหญ่ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จในการขายที่แปลงนี้ถ้าท่านสนใจฟังเรื่องเล่าจากของจริงแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อว่าไม่พลาดตอนต่อต่อไปวันนี้ขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ